สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจาะลึกกันเรื่องบทสัมภาษณ์ล่าสุดของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะครับเอ่อท่านเป็นรองนายกและก็รวกเกษตรด้วย แล้วก็เป็นประธานที่ปรึกษาพรรคกล้าธรรม ที่ท่านออกมาปกป้องสสของพรรคก็คือคุณชนนพัฒฐ์ นาคสั้ว สสสงขลา
ค่ะ ที่มีข่าวเรื่องเส้นทางการเงินใช่ไหมคะ ที่อาจจะไปเกี่ยวกับพวกแก๊งสแกมเมอร์
ใช่ครับ ข้อมูลหลักๆเนี่ยมาจากบทสัมภาษณ์เมื่อ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่เอง เราจะมาลองแกะดูกันนะครับว่าจุดยืนกลยุทธ์ของท่านของพรรคกล้าธรรมเป็นยังไงกันแน่
น่าสนใจค่ะ
เริ่มตรงนี้ก่อนเลย ร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยท่านก็ชี้แจงว่าเรื่องของคุณชนนพัฒฐ์เออมันเป็นคดีเก่า คือเก่าตั้งแต่ก่อนเข้าสู่การเมืองแล้ว แล้วตัวคุณชนนพัฒฐ์เองเนี่ยก็ได้ไปชี้แจงในรายการเจาะลึกทั่วไทยแล้วด้วย
อือหือ
ท่านก็เน้นเลยนะว่าแบบนักการเมืองส่วนใหญ่ก็มีอดีตกันทั้งนั้นแหละ การไปหยิบเรื่องเก่าๆที่มันผ่านศาลผ่านกระบวนการยุติธรรมไปแล้วเนี่ยมาโจมตีซ้ำอีก มันก็ไม่แฟร์นะ กับสสแล้วก็กับพรรคด้วย
อืม การวางกรอบแบบนี้นะคะว่าเป็นเรื่องอดีต แล้วก็ย้ำว่าผ่านกระบวนการยุติธรรมแล้ว คือมันเป็นเทคนิคที่น่าสนใจนะคะ มันเหมือนพยายามจะลดน้ำหนักข้อกล่าวหาณปัจจุบันลงไป
ครับ
และที่สำคัญคือการขยายความไปอีกว่า นักการเมืองส่วนใหญ่ก็มีอดีต อันนี้คือความพยายามสร้างความเข้าใจหรือว่าเอ่ออาจจะเรียกว่าทำให้มันดูเป็นเรื่องปกติธรรมดาในวงการการเมืองไปเลย
ให้ดูเป็นเรื่องปกติ
ใช่ค่ะ เพื่อให้เคสของคุณชนนพัฒฐ์เนี่ยไม่ได้ดูแบบโดดเด่นหรือว่าเลวร้ายเป็นพิเศษอะไรแบบนั้นนะคะ
แต่ว่าการใช้คำว่าทุกคนมีอดีต โดยเฉพาะในบริบทตอนนี้ที่สังคมกำลังเอ่อกังวลมาก ๆ เรื่องแก๊งสแกมเมอร์ ซึ่งมันเป็นปัญหาปัจจุบันเลยนะ มันจะฟังเหมือนแบบปัดความรับผิดชอบไปหรือเปล่า หรือทำให้มาตรฐานทางการเมืองมันดูเอ่อหย่อนลงไปไหมครับ
นั่นแหละค่ะ ประเด็นสำคัญเลย คือการอ้างกระบวนการยุติธรรมที่มันจบไปแล้วเนี่ยเป็นเรื่องหนึ่งนะคะ แต่ว่าในทางการเมืองเนี่ยภาพลักษณ์ความน่าเชื่อถือ มันเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลย
ครับ
กำลังอ่อนไหวกับเรื่องอาชญากรรมแบบนี้พอดีเอ่อมันก็อาจจะส่งผลย้อนกลับมาที่ความเชื่อมั่นได้เหมือนกัน โดยเฉพาะกับพรรคกล้าธรรมเองที่แบบกำลังโตเร็วกำลังต้องการสร้างความนิยมใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
การสื่อสารตรงนี้เลยต้องระวังมาก ๆ เลยว่า เอ๊ะ จะถูกมองว่าเป็นการปกป้องพวกพ้องกันเอง หรือเป็นการยืนยันหลักการจริง ๆ ว่า เออ บริสุทธิ์แล้วนะ หลังผ่านกระบวนการยุติธรรมมาแล้ว
อืม เข้าใจครับ นอกจากเรื่องคุณชนนพัฒฐ์แล้ว ร้อยเอกธรรมนัสยังพูดถึงแนวทางของพรรคด้วยนะ ท่านบอกว่าได้มอบหมายให้นาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์นาครทรรพที่เป็นประธานยุทธศาสตร์พรรคไปดูเรื่องกฎหมายเลย ถ้ามีใครมาทำให้พรรคเสียหายเนี่ยก็จัดการได้ แล้วก็จะกำชับเรื่องการตรวจประวัติผู้สมัครสสในอนาคตให้เข้มขึ้นด้วย
อือฮึ
แต่ที่น่าสนใจคือท่านย้ำว่าพรรคจะไม่ตอบโต้ด้วยวิธีสกปรกแบบเดียวกันนะ คือจะให้สสก้มหน้าก้มตาทำงานในพื้นที่ไปดีกว่า
ค่ะ ตรงนี้มันก็สะท้อนยุทธศาสตร์การรับมือของพรรคที่กำลังขยายตัวนะคะ คือหนึ่งพอมีเรื่องกระทบก็ต้องปกป้องชื่อเสียงพรรคทันที
ครับ
สอง ก็สร้างเกราะป้องกันในอนาคต คือตรวจสอบให้เข้มขึ้น และ สาม ก็คือวางตำแหน่งตัวเองให้ดูเป็นผู้ใหญ่ ไม่เล่นเกมการเมืองแบบสาดโคลนใส่กัน
อ๋อ
การเน้นให้สสก้มหน้าทำงานเนี่ย มันก็เป็นการพยายามสร้างภาพลักษณ์ว่าเป็นพรรคที่เน้นผลงาน ไม่เน้นความขัดแย้ง ซึ่งท่านก็แอบเหน็บไปถึงบางพรรคด้วยนะ ที่ว่ามีชุดเฉพาะกิจพิเศษคอยตรวจสอบพรรคอื่น ว่าเออกล้าทำจะไม่ทำแบบนั้น
การเน้นให้สสก้มหน้าทำงาน แทนที่จะตอบโต้เนี่ย มันมันเป็นยุทธศาสตร์ที่ฉลาดในระยะยาว หรือว่าจริง ๆ แล้วอาจจะถูกมองว่าเลี่ยงการเผชิญหน้าไปเลย หรือยอมรับไกลๆหรือเปล่าครับ
มันก็มองได้ทั้งสองมุมเลยค่ะ ในแง่หนึ่งการไม่ตอบโต้แบบแรงมาแรงไป มันก็อาจทำให้พรรคดูสุขุม ดูมีวุฒิภาวะใช่ไหมคะ แล้วก็อาจจะได้คะแนนจากคนที่เบื่อการเมืองแบบทะเลาะกันไปเลยก็ได้
ครับ ก็จริง
แต่อีกแง่หนึ่งถ้าการโจมตีมันรุนแรง แล้วมันดูมีมูลขึ้นมา การนิ่งเฉยหรือแค่บอกให้ทำงานไปเนี่ย ก็อาจถูกมองว่าเป็นการหลีกเลี่ยงความจริง หรือว่าเอ๊ะปกป้องคนผิดหรือเปล่าได้เหมือนกัน คือประสิทธิผลของยุทธศาสตร์นี้มันก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ ความน่าเชื่อถือของข้อกล่าวหา แล้วก็การรับรู้ของคนทั่วไปด้วยค่ะสำคัญมาก
เข้าใจครับ มีอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกัน คือร้อยเอกธรรมนัสปฏิเสธที่จะไปให้ข้อมูลกับคณะกรรมาธิการความมั่นคงของสภา เรื่องแก๊งสแกมเมอร์นี่แหละ โดยให้เหตุผลว่าติดภารกิจเยอะ ในฐานะรองนายกรมเมืองเกษตรา มีงานด่วนต้องทำแล้วก็อยากจะทำหน้าที่ฝ่ายบริหารให้ดีที่สุดในช่วงเวลาที่เหลือก่อนจะยุบสภาด้วย
ค่ะ การปฏิเสธคำเชิญของกมธเนี่ยก็ตีความได้หลายทางนะคะ ก็อาจจะเป็นเพราะตารางงานแน่นจริง ๆ อย่างที่ท่านแจ้งก็ได้ เพราะว่ามันเป็นช่วงปลายรัฐบาลแล้วงานอาจจะเยอะ
ครับ
แต่ในทางการเมืองก็ปฏิเสธไม่ได้ว่า อาจจะถูกมองว่าเป็นการหลีกเลี่ยงการตอบคำถาม หรือเออการถูกซักฟอกในเวทีสาธารณะเพิ่มเติมนะคะ โดยเฉพาะในประเด็นที่มันละเอียดอ่อน แล้วก็ดันไปเชื่อมโยงกับคนในพรรคตัวเองอีก
อืม
มันก็สอดคล้องกับท่าทีโดยรวมที่พยายามจะควบคุมสถานการณ์ไม่ให้มันขยายวงกว้างออกไปมากกว่านี้ค่ะ
แล้วการที่ไม่ไปให้ข้อมูลกมธนี้ มันจะยิ่งทำให้คนสงสัยมากขึ้นไหมครับ โดยเฉพาะเรื่องนี้มันเกี่ยวกับความมั่นคง ปัญหาอาชญากรรมที่กระทบคนเยอะแยะเลย
มีความเป็นไปได้สูงเลยค่ะสำหรับคนที่ไม่เชื่อเหตุผลเรื่องตารางงานนะนะคะ การไม่ไปชี้แจงเนี่ยก็อาจถูกตีความไปได้ว่า เอ๊ะ มีอะไรปิดบังอยู่หรือเปล่า หรือว่าไม่ให้ความสำคัญกับการตรวจสอบของฝ่ายนิติบัญญัติเลย
ครับ
คือมันเป็นการชั่งน้ำหนักอะค่ะระหว่างภาระงานบริหารตามที่อ้าง กับเรื่องความโปร่งใสความรับผิดชอบทางการเมือง ซึ่งการตัดสินใจแบบนี้มันก็มักจะมีต้นทุนทางการเมืองตามมาเสมอละค่ะ
สรุปแล้วนะครับจากบทสัมภาษณ์นี้ ร้อยเอกธรรมนัสก็กำลังใช้หลาย ๆ แนวทางเลย ในการปกป้องสสและก็พรรคทั้งบอกว่าเป็นเรื่องอดีต ผ่านศาลแล้ว ทั้งยกมาตรฐานทั่วไปว่า เอ้ยนักการเมืองทุกคนก็มีประวัติแหละ แล้วก็วางยุทธศาสตร์พรรคให้เน้นทำงาน ไม่ต้องไปตอบโต้ใคร แล้วก็ปฏิเสธให้ข้อมูลกมธ โดยอ้างภารกิจ
ใช่ค่ะ แล้วสิ่งที่น่าคิดต่อจากนี้ไปนะคะ ก็คือในยุคที่สังคมเรียกร้องความโปร่งใส มาตรฐานทางจริยธรรมที่มันสูงขึ้นเรื่อยๆ จากนักการเมืองเนี่ย การใช้ตรรกะว่าเป็นเรื่องอดีต หรือทุกคนมีอดีต โดยเฉพาะเมื่ออดีตนั้นมันดันไปเชื่อมโยงกับปัญหาใหญ่ที่สังคมกำลังเผชิญอยู่ อย่างแก๊งคอลเซ็นเตอร์
ครับ
มันจะเพียงพอไหมที่จะรักษาความน่าเชื่อถือเอาไว้ได้ คือเส้นแบ่งระหว่างอดีตส่วนตัวที่เออควรจะถูกลืมไปตามกระบวนการยุติธรรม กับประวัติที่อาจจะส่งผลต่อความไว้วางใจในบทบาทสาธารณะปัจจุบันเนี่ยสำหรับประชาชนแล้ว เส้นแบ่งมันอยู่ตรงไหนกันแน่คะ โดยเฉพาะกับพรรคการเมืองใหม่ๆ ที่กำลังสร้างตัวสร้างความนิยมอยู่ด้วยค่ะ อันนี้น่าคิดต่อมากๆ
เป็นคำถามที่น่าสนใจมากครับว่าเส้นแบ่งนั้นอยู่ตรงไหน แล้วสังคมจะมองเรื่องนี้ต่อไปยังไงนะครับ